สวัสดีค่ะ มาแล้วกำหนดฉายหนังเรื่องใหม่ที่มุกดา นรินทร์รักษ์ประกบคู่พระเอกลูกครึ่ง ขึ้นแท่นเป็นนางเอกลูกรักช่อง 7เลยค่ะสำหรับนางเอกสาวมุกดา นรินทร์รักษ์ เพราะมีผลงานออกมาอย่างรัวๆ ไม่ว่าจะเป็นงานละคร งานถ่ายแบบ งานพรีเซนเตอร์ และงานอีเวนต์ นอกจากนี้มุกดายังเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับการทำงานอย่างมาก อย่างก่อนหน้านี้มุกดาก็ได้ร่วมงานกับพระเอกหนุ่มลูกครึ่งสุดหล่อ นั่นก็คือ ลุค อิชิคาวะ พราวเดน นายแบบและนักแสดงชาวญี่ปุ่นอเมริกัน โดยทั้งสองคนถ่ายหนังเรื่องสลิธในโปรเจกต์ล่าด้วยกัน ล่าสุดทางเมเจอร์กรุ๊ปออกมาเผยข่าวดีคือสลิธโปรเจกต์ล่า มีกำหนดฉายแล้วในวันที่ 5 ธันวาคม 2023 บอกเลยค่ะว่าเคมีทั้งคู่คือดีงามมาก สวยหล่อเหมาะสมกันที่สุด ซึ่งนี่ถือเป็นครั้งแรกของมุกดาเลยด้วยค่ะ ที่ได้ร่วมงานกับพระเอกต่างช่อง เอาเป็นว่าเรามารอลุ้นกันค่ะว่าหนังเรื่องนี้จะออกมาเป็นอย่างไร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ